สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไลฟ์สด ชมสวนครัวหลังบ้านอีกแล้วนะคะ มาอัปเดต ถ้ามาไม่ทันก็ดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ดอกไม้บานแล้วนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ก็บานเรื่อยๆ เยอะๆเลย บานชื่น สีต่างๆ เห็นไหม สวยไหม บานชื่นกลีบซ้อนเนี่ย นี่จะเป็นสี สองสีเลย สีโอรส สีอะไร ไม่ใช่ เป็นสีแดงแดง อันนี้สี สีนี้ สีนี้ อยู่ข้างนอกก็จะเป็นสีออรัง เอ่อ อะไรนะ ออรัง มันก็จะเป็นสีส้มนะคะ แต่ว่าอยู่ในกล้องมันเป็นสีเหลือง สีชมพู แต่ว่าดูข้างในซีด สีชมพู กลีบเขาซ้อน มีแมงผึ้งด้วยนะคะทุกคนดู แฮปปี้มีความสุขเลยแมลงผึ้ง สีเหลือง สีเหลืองก็มีนะคะ สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองอ่อนๆ ดูสิ ดอกที่ซ้อนน่ะ สวยมาก แมงผึ้งก็ลงเรื่อยๆเลยตอนนี้ แมงผึ้งลง อันนี้ก็จะ เป็นโอรสนะคะ สีโอรส สีชมพู มาทันไหมทุกคน โอเค แมงผึ้งอีกแล้วเนาะ แมงผึ้งตอมไปทั่วเลย นี่จะเป็นซุกินี่นะคะ ซุกินี่ ต้นซุกินี่ นี่จะเป็นสีเหลือง สีเหลือง เรสเบอรี่ ราสเบอรี่เราก็มี ก็อ้อมมาทางนี้ก็เป็นข้าวโพดแล้วก็ ฟักทองเหมือนเดิมนะคะทุกคน ต้นฟักทอง ถั่วเรา ถั่วเราน่าจะเก็บได้แล้วเนาะ โอ้ย อีกวัน อีกเนี่ย อีกสองสามวันก็เก็บได้แล้ว น่าจะเป็นวันหนึ่งเก็บได้แล้วนะคะ ฟักทองก็เป็นสีส้มดูสิ สีส้มก็มี แก่แล้วก็เป็นลูกสีส้ม เห็นไหมพันพันนี้ ตอนอ่อนๆก็จะเป็นสีเหลืองพอแก่แล้วก็จะเป็นสีส้ม สีเหลืองเห็นไหมเหลืองทองเลย พออ่อนแล้วก็จะเป็นสีส้ม ตรงนี้ฟักทอง ตรงนี้เป็น เป็นต้นฟักทองนะคะ ต้นฟักทองอันนี้เราไม่ได้หวังว่าจะกินผลนะ แต่เราก็ปลูกไว้เนาะเผื่อ ช่วงนี้อากาศเย็น ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็ทอดยอดแล้วแล้วก็ออกดอกแล้วนะคะ เห็นไหม เนี่ยได้กินยอดแล้วนะเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะเอาพลาสติกมาวาง นี่ข้าวโพดฝั่งนี้ก็เป็นฝักแล้วนะคะ เป็นฝักแล้ว ออกไหมแล้วนะ ฝั่งนี้เหมือนกัน ข้างบนก็เป็นทานตะวันนะคะทุกคนแถวนี้แถวนี้ แถวนี้เป็นทานตะวัน วันนี้แดดออกนะมีแมงผึ้งมาตอม กำลังบาน ถั่วที่เพาะไว้ ก็เป็นหมากฝั่งนี้นะแปลงนี้ดู เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอ เก็บ นี่คือถั่วที่เรา ปลูกวันนั้นนะคะเนี่ยเนี่ยเป็นฝักแล้ว เห็นไหม ดูสิ เป็นฝักแล้วนะคะ เป็นฝักเล็กๆเนี่ย เราจะไม่พลาดตอนนี้เราจะเก็บหมดเลยนะคะเก็บไป สะสมไว้กินหน้าหนาว อีกสองสามวันเราจะมาเก็บ ตรงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะทุกคนหญ้ารกเราไม่ได้มา ถอนหญ้าให้เขาสตรอเบอรี่ ต้นหอมก็ยังอยู่เหมือนเดิม หอมไทย เนี่ยช่วงนี้ก็ เป็นถั่วทั้งหมดแล้วก็ข้าวโพด นี่เป็นกุ้ยช่ายนะคะดูดูดอกกุ้ยช่ายนะคะทุกคนมีแต่ผึ้งมาตอม ผึ้งชอบตอมเลยดู นี่เป็นต้นกุ้ยช่ายอี อีอี อินเทอร์เน็ตอาจจะมาไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย สัญญาณได้ไหมคะ คน มาดู ตรงนี้นะคะเออ อาร์ติโชของเรานะย้ายตอนแรกเราปลูกฝั่งนู้นนะคะอาร์ติโชของเราเนี่ย เราปลูกตรงนี้ ต้นถั่วขึ้น ขึ้นทับเลยเนี่ยดูสิอาร์ติโช อาร์ติโชของเราก็ยังอยู่ มีอยู่สองต้นนะจะนี้หรือเปล่าดูสิ ต้นถั่ว มาบังเขา โอ้อยู่ในนี้มีฟักทองอีกลูกหนึ่งดูสิ ดูฟักทอง ฟักทองเขียว ฟักทองเขียวนะคะตรงนี้ อ้อมมาเหมือนเดิม จะพามาดู เอออันนี้ถั่ว ฝั่งนี้แล้ว ถั่วแห้งอันนี้นะคะ ถั่วแห้งอันนี้เราเก็บจากฝั่งนี้นะ อันนี้เราตากเอาไว้ทำพันธุ์ แล้วเก็บฝั่งนี้นะคะ ถั่วแห้งตรงนี้ที่เรา ที่เราเก็บไปแล้วเนาะ ฝั่งนี้เราปลูก อีกคนละฝั่งได้ทำพันธุ์แล้ว ฝั่งนู้นเราจะเก็บไปกินทั้งหมดเลยตรงนี้ได้พันธุ์แล้ว นี่เรายังเรายังเก็บไม่หมดนะคะทุกคนถั่ว ยังยังยังแก่ไม่ทัน นี่เราจะมาเก็บอีก ตัวนี้ก็แตงกวา แตงกวา แตงกวานี่ก็ออก กินไม่ทันเหมือนกันนะคะทุกคนปลูกแค่นี้นะดูสิ มีแตงสีเขียวอ่อนก็มีเห็นไหมลูก เขียวอ่อนเขียวอ่อนแตงกวานะคะ นี่แตงอันนี้สีเป็นลูกสีเขียวก็มี ลูกสีเขียว เนี่ยสีเขียวก็มี ลูกสั้นนะคะพันธุ์สั้น เดี๋ยวเราจะพามาดู อันนี้เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์อีกลูกหนึ่งนะ เราเราแบ่งไว้ทำพันธุ์ลูกเดียวก็พอนะคะนี่ เราจะเก็บเขาไว้ทำพันธุ์ลูกเดียวแตงกวาอันนั้นนอกนั้นเก็บกินหมด นี่อันนี้ก็อู้อันนี้ใหญ่แล้วอันนี้น่ะก็จะได้ทำพันธุ์อู้เหมือนกันเลยกินไม่ทัน ลูกอวบๆเลยนะคะ ดูสิ แตงกวาเล็กๆเนี่ยกินกับน้ำจิ้มอร่อยกินกับน้ำพริก อร่อยอร่อยอร่อย มาดูกระหล่ำนะทุกคน นี่ต้นกระหล่ำที่เราตัดไปแล้วนะแล้ว แล้วเขาก็แยกออกแยกตัวออกมาดูสิ ต้นกระหล่ำอันนี้เรา เราตัดเอาหัวเขาไปกินแล้วทีนี้เขาก็ แตกกิ่งออกมาอีกเป็นหัวใครหัวเล็กๆนะทีนี้ อันนี้ก็เหมือนกันสองพุ่มเลยตรงนี้ก็เรา เราตัดเขาไปกินแล้วทีนี้เขาก็แยก แยกกิ่งสาขาออกมาแล้วก็จะห่อจะห่อให้ไหมเนี่ย สวัสดีตอนเย็นนะคะอยู่ที่นี่สวัสดีตอนบ่ายตอนนี้บ่ายสองยังไม่เย็นนะคะอยู่ที่นี่กำลัง บ่ายสองสี่สิบสอง บ่ายสองสี่สิบสอง มาดูที่นี่นะคะ ตรงนี้ถั่วดูสิ ถั่วนี้เห็นไหมทุกคน เราจะเก็บไว้ ทำพันธุ์ด้วยแล้วก็กินเมล็ด สีแดงสวยงามเลยถั่วนี้ <laughs> ดูสิสี ถั่วแดง ถั่วแดงลูกถั่วแดง สีเหลืองสีแดงอลาม แดงลายลายอุ้ยสวยมากเลยสีสวย ฝักใหญ่ด้วย เรามาดูต้นแก่นตะวันนะคะทุกคน แก่นตะวันนี้ถ้าเขาจะออกดอกเขาจะเป็นสีเหลืองเลยนะ อันนี้คือแก่นแก่นตะวันนะคะ เดี๋ยวถ้าออกดอกนะจะถ่ายจะมาถ่ายให้ดูอีก นี่ปีนี้ออกดอกช้ามากเลย แก่นตะวัน ข้าวโพดอันนี้ก็ข้าวโพด ใกล้จะได้กินฝักแล้วนะคะข้าวโพด สวนครัวแต่ว่าปลูกพืชไร่ ปลูกพืชไร่เขาเรียก <laughs> ปลูกพืชไร่ปลูกพืชไร่นะคะ เว้าลาวมันสิออกอีสานแล้ว เว้าอีสานก็ได้เนาะอุ้ยต้นมอนเฮาก็มีนะเนี่ยต้นสวนหม่อนต้นหม่อนเราก็มีนะคะ ต้นหม่อน ต้นหม่อนนี่ อ้อมมาที่เดิม ไหม สวยไหมคะดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้บานชื่นกลีบซ้อนนะคะทุกคน บานชื่นกลีบซ้อนเนี่ยถ้าเขาซ้อนเนี่ยมันจะสวย แล้วก็มีหลากสีด้วยสลับ มีหลากสีมองแล้วก็มีพลังนะทุกคน มีพลังมีกำลังใจด้วยมีสีส้มสีเหลืองสีแดงสี สีชมพู อันนี้สีส้มนะคะทุกคนเนี่ยโดนแดดแล้วมันจะเข้มมาก เดี๋ยวนะมันจะมองไม่เห็นถ้าโดนแดด นี่สีส้มดูสิ สีส้มสวยไหมเนี่ย เราชอบสีไม่รู้ว่า ทุกคนชอบไหมอันนี้ อันนี้เป็นสีตอนแรกมันจะเป็นสีโอรสนะแต่ว่ามันทำไมกลายเป็นสีแดงแบบนี้ไม่รู้ น่าจะแก่ๆแล้วมันก็จะออกสองสีเลยเนาะ เห็นไหมสีเหมือนสีเลือด กุหลาบสีเลือดเลย สวยมาก ชมไปเรื่อยๆเนี่ยบานใหม่ๆเนี่ยเราชอบเลยนะคะทุกคนเนี่ยชอบไหมบานใหม่ๆจะสวย น่ารักด้วยนะน่ารักเนี่ยมันจะโซนมันจะซ่อนนะคะ โอ้แมงผึ้งผึ้งผึ้งลาย ผึ้งลายก็มา ไม่ว่าแต่คนอันนี้สีม่วงนะคะดูงามไหม ขนาดผึ้งก็ยังชอบเลยนะคะทุกคนดูสิ ผึ้งก็ชอบ ไหม มีผึ้ง มีแมงผึ้งอันนี้น่ารักมากเลย ดูผึ้ง ผึ้งงามๆ โอ้ ผึ้งสวยๆทั้งนั้นเลยดูผึ้งนะคะทุกคน ตามไม่ทัน ขอต้อนรับ สวัสดีตอนเย็นจากคุณ บูลาอะไรอ่านไม่ออก ความสุขจากประเทศแอนจีเลีย บู โบโบ อะไร อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะ เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก บัวอะไร บัวบัวเลอะไรบัวเล บัวแรมเหรอ ซาดี้บัวแรมซาดี้ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลาเวนเดอร์นะทุกคนตรงนี้นะแถวนี้นะ ลาเวนเดอร์นี้มันจะต้องมาตัด ทำพันธุ์แล้วนะคะ เมล็ดเขาแก่แล้วเนี่ยเราจะมาตัดเขาทำพันธุ์ ดูผีเสื้อตัวนี้นะผีเสื้อก็มี ใครชอบ นาง นางผีเสื้อ ผึ้งเยอะมากวันนี้นะคะทุกคนผึ้งผึ้ง ผึ้ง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  ผึ้ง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 อุ้ยทุกตัวเลยดูสิ มีแต่ผึ้งทั้งนั้นเลย ดูผึ้ง อิชทานตะวันนะ ทานตะวันก็มีดูสิ ดอกทานตะวัน เราจะพาไปชม ไปที่ Gewächshaus จะพามาดูที่ โรงเรือน is Greenhouse นะคะ Greenhouse หรือว่า Gewächs Gewächshaus Gewächshaus มีบัวด้วยนะคะ อันนี้คือบัวนะคะทุกคนนี่ ต้นบัวเราอัปเดตบัว อุ้ยแดดแล้วมันมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่บัวนะคะ บัวหลวง นี่เห็นไหมบัวหลวงเขาก็มี อุ้ยไหนนะ มันต่ำไม่ได้นะ สัญญาณไม่ได้เลยดูสิ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ทุกคนอาจจะไม่เห็นเนาะสัญญาณมันไม่ดี สัญญาณกากจังเลยทุกคน สัญญาณเรากากมากนะคะทุกคน โปรดให้อภัย แอบดูข้างนอกนะ สัญญาณไม่ได้เลยอยู่ข้างใน นี่คือเป็นโทมัส Tomaten นะ Tomaten นะอ่าเอ่ออะไรนะ มะเขือเทศมะเขือเทศราชินี เหมือนเดิมนะคะ เก็บกินเรื่อยๆ เก็บกินเรื่อยๆ ก็มีเรื่อยๆ สุกเรื่อยๆ แดงแล้วเห็นไหม สุกเรื่อยๆ แล้วข้างในก็มีอ่าอะไรนะเอ่อแตงกวาด้วยนะคะ อันนี้เราติดค้างดูสิ แตงกวาก็มีอยู่ข้างในเห็นไหม เออเราจะเอาไม้ส่องเข้าไป กัวขึ้นหรือเปล่า ภาษาเยอรมันเขาเรียกกัวขึ้น กัวขึ้น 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 <laughs> กัวขึ้นโอ้ กล้องกล้องสลบ <laughs> Tomaten นะ Tomaten Tomaten อืมมัมมัมนะคะทุกคน Bio นะคะ อันนี้คือ Bio Tomaten นะ Bio Organic Bio Organic Tomaten ผักออร์แกนิก ไม่มี no เคมี เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นอีก พามาดูฝั่งนี้ ราสเบอร์รี่แล้วก็ ไม้นะคะ ไม้ข้าวโพด ตรงนี้ เป็นฝักใหญ่มากเลยทุกคน ฝัก ดูสิ ข้าวโพดฝัก ดูข้าวโพดนะ ฝักใหญ่มากเลยดูสิ มันจะได้กินแล้ว ดูสิข้าวโพด เดี๋ยวเราจะมาเด็ดเอาดูสิเป็นฝักเป็นฝักใหญ่มากเลยค่ะ โอเคนะคะ สัญญาณมันไม่ได้นะ สัญญาณกากจังเลย โอเคค่ะทุกคน อันนี้อันนี้ซอนในบูเมนนะ อันดอกทานตะวันนี่เราปลูกไม่หมดนะ ดูสิ อืม อยู่ในกระถางนะเขาดอกเล็กๆเองนะ อันนี้ ทานตะวันนะซอนในบูเมน ซัน ซันบูเมน แล้วจะไปจบที่สวน เราจะมาดาหญ้านะ เราจะมาถอนหญ้า เราจะมาถอนหญ้านะคะทุกคน เราจะมาให้ดูดอกไม้ด้วยดูสิ ถอนหญ้าทำสวนวันนี้ ที เราจะมาทำ ถอนหญ้านะคะทุกคน ถอนหญ้าก่อน นี่ฟักทองนะ อันนี้ฟักทองดูสิ งามเลยดูสิ ต้นกระหล่ำเกิดแล้วดูสิ อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้เป็น เล็บกระหล่ำด้วย โอเคนะคะทุกคนเนี่ยทุกคนจะเบื่อหรือเปล่าดูสวนดอกไม้นะ จะให้ดูสวนดอกไม้ ดูผึ้ง น่าจะดูผึ้ง มีแต่สวนดอกไม้ ไม้งาม ขนาดผึ้งยังชอบเลย โอเค โอเคนะคะทุกคนขอลงไลฟ์แค่นี้ไว้ก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ